สวัสดีครับ ช่อง KruPlayCard นะครับ วันนี้เรามาในรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนก็คือเป็น deck profile ของ Battle of talingchan มีคนขอมาเนาะในคอมเมนต์เป็น deck เจ้านี่เสามงคลนะก็จริงๆอ่ะมันมีของใหม่ในบล็อกหน้าที่จะมาซับเสามงคลแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวทำ deck ทำ deck profile ไว้ให้ก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวพอของใหม่ออกก็จะมาทำ deck profile อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะใบแรก ก็คือเสามงคล ธรรมดาเลยเอฟเฟกต์มันบอกว่ามันตีไม่ได้เนาะแล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสนามใน draw phase ถัดไปเนี่ยเราจะได้จั่วเพิ่ม หนึ่งใบ มันต้องอยู่เนาะในสนาม มันจะได้จั่วเพิ่มหนึ่งใบที่ใส่สองใบเพราะว่า cost มันหนัก เอาไว้ใช้สมชายห้องเช่าเรียกอย่างเดียวเนาะบาง list เขาก็ไม่ใส่กันนะครับแต่ว่าอันนี้ใส่เอามายืนเอาไว้จั่วเพิ่มได้สองใบแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น เสามงคลทรงโรมันนะครับเอาไว้ชุบผู้เจริญหนึ่งใบใน drop ได้ใส่ไว้สี่ใบเลยอันนี้ key card เลย นะเอาไว้ใช้ เรียกสมชายเรียกนะครับ อ่ะแล้วก็เป็น เสามงคลทรงจีนนะครับเอาไว้เอาผู้เจริญจากใน deck ลงมาบนสนามจบ turn ผู้เจริญที่เอาลงมาขึ้นมือ แล้วก็ อีกใบเป็นลุงบุญโชค อ่ะบางคนไม่ใส่เนาะลุงบุญโชคแต่ว่าอันนี้ใส่เพื่อเอาสมชายขึ้นมือเอาไว้ทับ land พวกแบบแอสการ์ดหรือว่าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยที่แบบเขาจะทำ combo เอาไว้ขับ combo เขาอีกอย่างหนึ่งลุงบุญโชคเนี่ยเป็นสาม gem ฟ้าด้วยเพราะว่า list นี้เราใส่ เจคด้วยแล้วก็เผื่อเอาผู้เจริญเนี่ยที่มันมี gem ฟ้าอยู่ใส่ผู้เจริญแค่ระดับสี่แค่สองใบนะครับเพราะว่ามันบนได้ขอมีขึ้นมือหรือว่าเรียกมาจาก drop แล้วก็คู่แกงครับติดไว้สองใบเพราะว่า list นี้เราจะไม่ใส่เลือกนะครับใส่คู่แกงแทนเอาไว้ล้างบอร์ดฝั่งตรงข้ามแล้วก็กระหน่ำตีเข้าไป อีกใบเป็นเจคนะฮะ โคตรเก่งมันเอาไว้ใส่เอาไว้แบบว่าตีตัวที่แบบ power เท่ากันแล้วมันตีไม่ได้ นะเจคแล้วก็ยืนเดี่ยวๆก็เก่งนะครับ เจคติดไว้ แล้วก็อีกสองใบเป็น tech card เนาะเอาแมงปอมีพิษกับอีชาแมงปอมีพิษเนี่ยเอาไว้มาสกัดเจคกับพวกทศกัณฐ์ที่มันยืนตัวใหญ่แล้วคอสี่แล้วก็อีชาเอามาเผื่อขโมยตัวเขาเผื่อโดน combo แอดการ์ดมาแล้วเรา ก็ เอาเอาคืนหรือว่าขโมยตัวใหญ่ๆเขาก็ได้ อ่ะ key card ครับอีกใบหนึ่งก็เป็น Land Magic เนาะสมชายห้องห้องเช่าพันล้านใน main phase เราเราจะทิ้งมือใบหนึ่งแล้วก็ลากเสามงคลจาก deck ได้เลยจุติไม่ติดนะแต่ว่าเสามงคลส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ติดเทคจุติอยู่แล้วนะครับ เอาลงสนามแล้วก็ตอนที่เราก่อนจะเริ่ม main phase เนี่ยเราจะได้จั่วการ์ดเพิ่มจากเสามงคลบนบอร์ดด้วยนะอันนี้ก็ เอาไว้ติดไว้ใบหนึ่งเอาไว้สี่ใบเลย key card โคตรเก่ง แล้วก็เป็น normal magic ครับเราจะเป็นความเจริญสามใบ แล้วก็มีจมน้ำสามใบครับเอาไว้กัน แล้วก็อาจจะเอาเสามงคลอะไรที่แบบไม่ได้ใช้แล้ว พวกทรงจีนอะไรเงี้ยหรือว่า บุญโชคอะไรเงี้ยกลับใต้ deck แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เลือกตัวใหญ่ๆกลับใต้ deck ได้นะเอาไว้เป็นรีมูฟที่แบบดีมากเลยครับกลับใต้ deck ได้ แล้วก็ I need Medic สองใบเอาไว้ heal หรือว่าเอาไว้ทิ้งเป็น gem สี gem แล้วก็ list นี้เราใส่โอริวันเป็นพรพระอิศวร นะครับก็เอาส่วนใหญ่ไว้ทำลายเธอตัวอีกฝั่งนะแล้วก็ ฉุกละหุกอาจจะเก็บการ์ดขึ้นมือเอาแบบการ์ดเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยขึ้นมือได้ หรือแบบพอถ้าเราโดนตีเป็น เป็นอูดเนี่ยเราก็สามารถเก็บพรพระอิศวรได้ ใช้ใช้ไปแล้วก็เทคการ์ดสองใบเป็นรู้สึกเหมือนโดนแย่งเมียเพราะว่าใน meta นี้ค่อนข้างมีตัวขโมยเยอะแยะนะแอดการ์ดอิชาอะไรเงี้ย หรือว่า เราอาจจะโดนขโมยผู้เจริญไปแล้วก็ใช้รู้สึกเหมือนโดนแย่งเมียกลับมาหรือว่าเราอาจจะใช้เปิดหน้าต่าง เอากลับเอาของที่เราโดนขโมยกลับหรือว่าเอายกตัวใหญ่เขาอย่างพวกที่ไม่โดนทำลายอย่างพวก พระนารายณ์เนี่ยที่มันยืนตัวใหญ่แล้วก็เปิดหน้าต่างยกขึ้นมือ แล้วก็เป็น การ์ดสวมใส่ครับ Modification Magic ผมติดซุปชาบูไว้สามใบ จุดประสงค์หลักคือติดเสามงคลแหละไม่ให้เสามันตายง่ายเนาะหรือไม่ก็ถ้าเราเขายืนตัวใหญ่แล้วก็เอาไปติดผู้เจริญแล้วเอาไปตีได้ นะแต่ว่าตีแล้วมันก็จะนอนแต่ว่าเราเด็กเราเล่นค่อยๆเล่นอยู่แล้วครับมันนอนไป turn นึงไม่ได้มีปัญหา ซุปชาบูดีมาก แล้วก็ติดอันนี้ไว้สองใบนี่ขวานเงินเพราะว่าเสามงคลมันตีไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่จังหวะเราจะปิดเนี่ยเราก็ต้องมีตัวตีแล้วก็เอาไปติดใบเทคเสามงคลให้มันตีได้แล้วก็เอาไปกระแทกหน้าเขาเอาเสากระแทกหน้า แล้วก็เป็น React Magic อะเป็นชายจากอนาคตสองใบแล้วก็อยากให้มีกันที่สอง สองใบเพราะว่าในร้านเนี่ยค่อนข้างจะเล่นกันแบบว่า React Magic ช่ำๆก็เลยต้องติด React ไว้นะบางบาง list เขาก็ไม่ติด React เลยเนาะอย่าง list คุณคุณแม็กเนี่ยไม่ติดเลยแต่ว่าอันนี้ผมก็ความถนัดเนาะ ติดไว้แล้วก็อุบัติเหตุติดไว้สามใบ เอาไว้ใช้แบบตัวหลักเขาตัวคีย์ลงมาอะไรเงี้ย แบบพวกเอ่อทศกัณฐ์ที่แบบจะทิ้งมือ search อะไรเงี้ยใช้สู้ meta ได้ดีมากทศกัณฐ์ลงมาก็อุบัติเหตุทิ้งไปเลยเจคลงมาก็อุบัติเหตุทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยก็ใส่อุบัติเหตุไว้สามใบแล้วก็เป็น tech card อันนี้ขอให้ทั้งตัวมีแต่จุดมอนตี้แล้วก็ ลิกกี้นะความแฝงนะครับมันเอาไว้ แบบรักษาเสามงคลนะสองใบเนี้ยเอาไว้แบบเขาตีเสามงคลลงมาแล้วก็ปาปาไปอะไรเงี้ยแล้วก็ลิกกี้เนี่ยก็เอาไว้ อรรถประโยชน์ เอาไว้ขโมยตัวเขาเนาะแล้วก็ life card ครับ life card ผมจะใส่เป็น life จั่วสองใบเนาะเอาไปจั่วแล้วก็อีกสามใบเป็น life text ก็จะมีอูดมีอีชาแล้วก็มีโด อ่า เราจะ list นี้ไม่ได้ใส่ อ่าลิไอรัฐทุยนะเพราะว่า ส่วนใหญ่เราต้อง keep มือไว้ของบางคนก็ไม่ค่อยขึ้นมือเท่าไหร่แต่ว่าไปเอาไป search deck ดีกว่ารีดกองนะ ประมาณนี้เนาะ key card สำคัญก็เราอาจจะมี land เนาะแล้วเราก็ ทิ้งทิ้งเป็น land เนี่ยทิ้งเป็นผู้เจริญเนาะก็ได้เนาะแล้วก็เราก็จะเรียกเสามงคลทรงโรมันออกมาแล้วก็จบ turn เราก็จะได้ผู้เจริญ มาหนึ่งใบอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจังหวะไหนหรืออาจจะเป็นจังหวะที่เราเริ่มก่อนเราอาจจะทิ้งอะไรก็ได้แล้ว search เป็น เป็นเสามงคลธรรมดาแล้วอาจจะติดซุปชาบูหรืออะไรสักอย่างหนึ่งให้มันอยู่ ยืนหก power แล้วก็อาจจะมี react magic อะไรเงี้ยก็คือถ้ามันอยู่ใน turn เราจะได้จั่วเพิ่ม สามใบจากตัวนี้หนึ่งใบจากตัวนี้ อีกหนึ่งใบเนาะ ประมาณนี้แต่ที่เหลือก็ control board เล่นไปพยายามอย่าให้เสามงคลหรือว่าตายแต่ผู้เจริญเนี่ยตายได้อยู่แล้วตายตายทิ้งทิ้งขว้างไปเถอะเพราะว่า ยังไงซะ มันชุบมาได้ด้วยเสาทรงโรมันอยู่แล้ว ระวังอย่าให้ทรงโรมันหมด deck นะฮะ เออ แล้วก็จังหวะถ้าคู่แกงเนี่ยต้องถือไว้บนมือ อย่าเอาไปปาทิ้งเพราะว่า deck เราไม่มีเลือก นะ deck เราเก็บหลุมไม่ได้นะครับคู่แกงเนี่ยถือไว้เพราะว่าใส่แค่สองใบถ้า จังหวะที่ปิดได้ล้างบอร์ดเขาแล้วปิดเลย เพราะ deck ส่วน deck เราเนี่ยมันจะลงเลขคู่อยู่แล้ว อ่า มันอาจจะแบบมีผู้เจริญมีทรงโรมัน อะไรเงี้ย หรือว่ามีเสาเนี่ยมันก็จะลง มันทำยังไงก็ได้ให้ลงเลขคู่นะฮะ ลงให้เป็นไม่เป็นจำนวนเฉพาะเวลาลงคูแกงปุ๊บเราปิดเลยจบจบ อ่า โอเคก็ list เสามงคลก็ประมาณนี้ อ่าถ้าใครอยากลองเล่นดูก็สามารถปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมแล้วก็ความถนัดของแต่ละคนได้บาง list อาจจะใส่ผู้เจริญนายบาง list อาจจะ อาจจะใส่แบบไม่ได้ใส่เสามงคลหรือว่าใส่ซิงแสอะไรประมาณนี้ อ่าวันนี้ deck profile ของเสามงคลก็จบแต่เพียงเท่านี้